เอาละครับเพื่อนกับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะมาตามข่าวอัปเดตสำหรับเกมใหม่ของ Chain Wemix ครับ Giant Monster War นั่นเองครับ และก็ล่าสุดข่าวล่าสุดเลยนะ ก็จะเป็น Whitelist Soft Launch Event นะครับ ก็คือที่จะสามารถเข้าเล่นได้ก่อนเพื่อนนะครับผมมาในช่วง Soft Launch นั่นเองครับ เขาก็จะเปิดมีระยะเวลาประมาณเท่าไหร่นะครับในระยะของอีเวนต์และอีเวนต์นี้เข้าร่วมกิจกรรมยังไง เราถึงจะมีสิทธิ์ในการได้ whitelist เข้าเล่นก่อนเพื่อนครับผมไปลุยกันเลยละกัน
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม Over Top Up มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุดครับ ของ Garena Moonlight Blade นั่นเอง รับเติมเกมครับ เพื่อนๆเห็นราคานะครับผมถ้าเป็นราคาสีแดงนี่จะเป็นราคาลดจากโปรโมชั่นจากทาง Over Top Up ครับสะดวกปลอดภัย เพื่อนๆกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยครับผม
ตอนนี้นะครับพอเราเข้ามาหน้าเว็บหน้าแรกเนี่ยเรากดที่ AirDrop นะครับสำหรับ Soft Launch เราเนี่ยจะเข้ามาที่หน้า AirDrop ละกันครับผมเดี๋ยวผมจะขอพูดเรื่องของรายละเอียดนะครับว่าเราเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการได้ whitelist เริ่มแรกเนี่ยหัวข้อนะครับทางทีมงานเนี่ยจั่วขึ้นมาเลย บอกว่าเราเนี่ยจะเปิดให้ หนึ่งพัน คนนะครับหรือ หนึ่งพัน whitelist อ่าให้กับผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเข้าเล่น soft launch ได้อ่าในวันที่เท่าไหร่ก็คือเดือน เก้า วันที่ ยี่สิบหก นั่นเองครับอ่าเราไล่กันไปเลยครับ ยี่สิบหก กันยานี้อีกประมาณ สิบ วันนะครับก็จะเปิดอ่าในช่วง soft launch นั่นเองครับให้ หนึ่งพัน คนเนี่ยเข้าไปเล่นก่อนนั่นเองนะระยะของอีเวนต์นี้นะครับเราสามารถเนี่ยเข้าร่วมและก็เชิญเพื่อนเนี่ยในการกดลิงก์ต่างๆครับผมเราสามารถได้เอ่อเราสามารถทำได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ก็คือวันนี้ครับถึงวันที่ ยี่สิบสามอืมระยะเวลาช่วง gap อยู่ประมาณนี้ครับ เราก็เร่งๆมือกันเลยละกันนะครับผมแล้วก็เปิดวันแรกเนี่ยผมมาอัปเดตให้เพื่อนฟังนะครับสำหรับช่วง soft launch time นะครับผมก็อยู่ในวันที่ ยี่สิบหก กันยาครับถึงวันที่ สามสิบ กันยาในระยะเวลาที่เขาจะให้คน หนึ่งพัน คนเนี่ยเล่นก่อนก็คือเวลา สี่ วันนั่นเองครับอ่า event reward เนี่ยก็คืออ่า whitelist นะครับ หนึ่งพัน whitelist นะที่จะให้เข้าเล่นใน soft launch นะครับผมก็เออหลายเกมหลายเกม NFT นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนที่เล่นเกม NFT ในโลกของ block chain ก็ Chain บี เอส ซี อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมี whitelist ให้เราเล่นก่อน คนที่ได้ whitelist เนี่ยก็จะศึกษาข้อมูลอะไรรู้เรื่องก่อนเรานะครับ อาจจะได้ของก่อนเราด้วยนะ และเรามาดูเงื่อนไขครับเนี่ยเขาบอกว่า no file delete อ่า no file delete ย้ำอีกนะครับ สามคำคือความหมายตรงนี้ผมตีความหมายยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ในส่วนตัวของผมนะครับผมเข้าใจว่าจะไม่ลบข้อมูลที่เราเล่นในช่วง soft launch นั่นเองใน หนึ่งพัน คนนะนะ ก็คือหมายความว่าคนที่ได้ whitelist นะครับก็คือได้ไปทำตัวก่อน ได้ไปขุดแร่ก่อน หมายความอย่างนี้นะครับ ถ้าในส่วนตัวของผมนะผมตีความแบบนี้ เพื่อนๆคนไหนที่เข้าใจรายละเอียดนี้แบบแจ่มๆเลยนะครับ ก็คอมเมนต์กันบอกผมด้วยนะครับว่าเอข้อมูลคำว่า no file delete เนี่ยมันหมายความว่าอะไรไม่ได้ลบข้อมูลของคนที่เล่นใน whitelist หนึ่งพัน นะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถเล่นได้ก่อนอ่าเรามาดูเงื่อนไขต่อไปครับ เราเนี่ย คนที่ได้ หนึ่งพัน whitelist เนี่ยก็จะสามารถไปนำทำการสร้างเรือนะครับอัปเกรดเนี่ยพวกเรือ warship เนี่ยได้นะครับแล้วก็ปัญหาใหญ่ก็คือตรงสีแดงนี่แหละครับผม <laughs> สามารถไปขุดโกได้ก่อนเพื่อนนั่นเองครับอ่าและเขาก็บอกมาด้วยครับว่าเออถ้าขุดโกได้แล้วเนี่ยถ้าเปิด Exchange ให้ swap เหรียญเนี่ยคุณสามารถนะเอาโกเนี่ยไป swap เป็นมอนโคได้นะครับมอนโคเนี่ยก็เป็นตัวเหรียญโทเค็นของเกมนี้ละกันนะครับผมอ่าเราพอเข้าใจนะแล้วเขาก็บอกว่าเออมอนโคเนี่ยนะสามารถนำไปแลกเปลี่ยนหรือฝากเงินเข้าเลยก็ซื้อจากแอป Wemix Wallet ได้นะครับอะไรแบบนี้นะเราก็มาลงทะเบียนกันได้นะครับผมก็จะให้เราทำอยู่ประมาณหกข้อนะอ่าทำหกข้อข้อสุดท้ายครับเพื่อนๆอย่าลืมครับตรงนี้ครับผมเป็น invite นะครับที่จะเชิญเพื่อนเนี่ยมาต่อกันเรื่อยๆครับผมถ้าเราสามารถเชิญเพื่อนต่อๆกันได้เรื่อยเนี่ยคะแนนตรงนี้ครับเราจะเยอะนะครับผมคะแนนตรงหัวข้อตรงนี้เราจะเยอะขึ้นยิ่งเราเยอะเนี่ยโอกาสในการสุ่มนะครับอ่าก็เหมือนเขียนชื่อเราลงไปนะยิ่งเราเชิญเพื่อนได้เยอะเนี่ยก็จะมีใบใบในกองสุ่มนะครับของอ่าในชื่อของเราเนี่ยเยอะมากขึ้นเราก็จะมีสิทธิ์หรือโอกาสนะครับในการสุ่ม AirDrop นะดวงของเราก็จะได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะ <laughs> อ่าละนะครับผมในระยะเวลาเจ็ดวันก็ไปลงทะเบียนกันให้เรียบร้อยครับในการสุ่ม AirDrop บางทีเราอาจจะติดในหนึ่งในพันก็ได้มันเป็นความหวังอันเล็กๆน้อยๆครับเราอาจจะได้ไปไปเรียนรู้เกมแล้วก็ไปขุดอ่าขุดโกไว้ก่อนก็ได้อะไรแบบนี้ครับผมสำหรับเกม Giant Monster War ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับมีอะไรดีๆหรือข่าวอะไรใหม่ๆแบบรวดเร็วทันใจครับผมจะนำมาฝากให้กับเกมนี้ครับของ Chain Wemix เกมใหม่ครับผม Giant Monster War